สวัสดีครับนะครับรีวิวนะฮะ ใช้งานครบ 1 ปีกับอีก 5 เดือน นะครับวันนี้ Lambretta X300 นะฮะ ของผมนี่ตัวแรกเลยนะครับรุ่นแรกคันแรกๆของประเทศเลยนะครับรับรถที่กทมนะครับ ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ของผมมีนะครับ ประกับเบรกหักครับเพราะว่าผมจอด แล้วล้มตรงนี้ครับจอดล้มหน้าบ้านเลยปวดขี้นะฮะ แล้วก็ผมมีได้สติกเกอร์นะครับ แลมโบรมานะครับ แลมโบรนะฮะ มา2อันมาติดนะครับแล้วก็ นะครับลายธงชาติอิตาลีสวยๆนะครับ ติด นะครับ แล้วก็ผมมีติดฟิล์มนะครับตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ ติดฟิล์มกันรอยนะครับแล้วก็มีติดฟิล์มที่ หน้าปัดนะครับแล้วก็มีติดฟิล์มที่ไฟหน้า นะครับไฟเลี้ยวก็มีนะครับ ติดฟิล์มนะครับแต่ไฟท้ายไม่ได้ติดฮะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ไฟก็ จอดนะครับออกมาแรกๆก็จอดนะครับเขาก็มาถามว่ารถไฟฟ้าหรือเปล่านะครับรถจีนหรือเปล่าแล้วก็บอกไม่ใช่นะครับอันนี้รถอิตาลี นะครับประกอบไทยที่โรงงานแถวบ้านโพนะครับก็บอกเขาไปอย่างนั้น นะครับ ทุกอย่างนะครับ ยังเปิดดีนะครับ แบตเตอรี่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะไม่นานนะครับเบาะก็เปิดง่ายนะครับของผมเบาะเปิดง่ายนะครับเบาะเปิดง่ายทุกอย่างง่ายหมดนะครับ นี่ครับใต้เบาะก็ไม่มีอะไรครับ เบาะค่อนข้างเล็กใต้เบาะค่อนข้างเล็กนะครับ น้ำมันก็นะครับ น้องค่อนข้างกินจุ ปัญหาที่พบของน้องก็คือนะฮะน้องกินจุมากนะครับ ผมเติมเบนซินนะครับผมเติมน้ำมันเบนซินนะครับ เบนซินบีเบนซิน 100% นะครับ95นะครับมาตลอดนะครับเพิ่งมาเปลี่ยนไปเติมแก๊สโซฮอล์95นะครับเนื่องจากผมได้ remap นะครับ หลังจาก remap แล้วเติมแก๊สโซฮอล์95วิ่งดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ประหยัดขึ้นด้วยนิดหน่อยนะครับประหยัดก็ประหยัดขึ้นมาประมาณ 20% นะครับ ก็จะกินจุลดลงนะครับอัตราการเร่งนะครับดีขึ้นการเข้าโค้งนะครับตัวนี้นิ่งนะครับขับแล้วนิ่งกริบนะครับรถคันใหญ่ครับข้อเสียนะครับกินจุน้ำหนักค่อนข้างเยอะ นะครับ ข้อดีก็คือสวยนะครับสวยมากแล้วก็ นะครับงานประกอบค่อนข้างเนี้ยบ1ปียังไม่มีปัญหาของงานบินยังไม่มีปัญหานะครับ1ปีกับอีก5เดือนวันนี้นะครับ รถล็อตแรกๆรุ่นแรกๆนะครับตัวนี้สีดำนะครับไปถึงร้านตกใจเอ๊ะมันไม่ใช่สีดำนี่มันเป็นสีเขียวนะครับแต่ไปไปมาๆอ๋อดำก็ดำนะครับก็ไปปาดเบาะมาหน่อยหนึ่งครับใช้ผ้าเดิมนะครับ นะมินว่า นะครับผ้าเดิมมันสวยนะครับ ก็เลยใช้ผ้าเดิมดีกว่า นะครับ ผ้าเดิมมันสวยก็เลยใช้ผ้าเดิมอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันได้เย็บ Lambretta ด้วยนะครับ ก็ผ้าเดิมแล้วก็ปาดลง นิดหน่อยนะครับ มีใส่กระจกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวยึดโทรศัพท์ครับของโมโตบุ๊กนะครับ ตัวใส่กระจกนี่ก็ ดีนะครับ มองชัดไม่หลอกตาครับแต่งแค่นี้เลยครับ ก็ทำแค่นี้นะครับ รถเอาไว้ขับนิดๆหน่อยๆนะครับ ไปซื้อกับข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ เลขไมล์น่าจะเยอะแล้วครับ เพราะว่า ช่วงหลังนี่ขับบ่อยนะฮะ นั่นแหละครับ 6,500 นะครับ ปีกว่าๆเกือบปีครึ่งแล้ว 6,500 100 กิโลถือว่าขับเยอะครับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าต้องทำธุระเยอะ นะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์ในเมืองนะครับ ก็ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ คนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ของผมนะครับ Lambretta X300 ใช้ดีนะครับ แล้วก็อัตราเร่งดีขับนะครับ ที่ๆหล่อๆไม่อายใคร นะครับ ขอบคุณครับ